กลับมาช่วงนี้ติดตามภาวะการลงทุนในต่างประเทศนะคะ
ค่ะ
คืนนี้ก็มีประเด็นเรื่องของการเมืองในยุโรปนะที่เข้ามามีผลกับบรรยากาศการลงทุนนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะเมื่อสักครู่ที่บอกว่าทองคำก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ หลายประเทศปีนี้ในยุโรปกำลังจะมีการเลือกตั้งล่าสุดก็ที่ฝรั่งเศสนั่นเองนะคะ
อืม
แต่เราไปดูบรรยากาศของตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐอเมริกากันก่อนนะคะ
ค่ะ
คืนนี้ประเด็นยุโรปมีผลไหมก็อาจจะมีผลกับบรรยากาศการลงทุนอยู่บ้างเหมือนกัน เพราะว่าปัจจัยที่จะบวกในสหรัฐอเมริกาในขณะนี้ก็เรียกได้ว่าขึ้นอยู่กับนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์เป็นหลักเลยนะคะ คืนวันนี้นะคะปรากฏว่าหุ้นของ Goldman Sachs ค่ะร่วงลงมากที่สุดในการซื้อขายช่วงแรกนะคะ ส่วนราคาหุ้นของ Apple ก็พุ่งขึ้นใกล้ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะคะ นักลงทุนกำลังจับตาการเปิดเผยสต็อกน้ำมันสหรัฐ แล้วก็ผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนที่ทยอยประกาศกันออกมาด้วยนะคะ ส่วนราคาน้ำมันดิบนั้น เอ่อ ดับเบิลยู ที ไอ ค่ะ มีการปรับตัวลดลงไปนะคะ ลงไปเรื่อยๆเลยทอง เอ่อ น้ำมันเนี่ยนะคะ ตรงข้ามกับทองคำเลย ล่าสุดก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเอ็ด เหรียญนะคะ เอ พี ไอ ก็รายงานสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐปรับตัวเพิ่มขึ้นกว่า สิบสี่ ล้านบาร์เรลในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ขณะเดียวกัน
ค่ะ
Time Warner Incorporated ค่ะ เปิดเผยรายได้ของบริษัทนะ และกำไรไตรมาส สี่ สูงกว่าตัวเลขการคาดการณ์ อันนี้ก็มีผลกับบรรยากาศของหุ้นในตัวนั้นๆด้วยนะคะ ตลาดหุ้นอเมริกาคืนนี้ช่วงหัวค่ำมีการปรับตัวลดลงไปแล้วก็ใกล้จะหลุด สองหมื่น จุดแล้วนะคะ ตอนนี้ลงไปอยู่นะคะ แต่ยังไม่หลุด สองหมื่น จุดนะคะ ลงไปที่ สามสิบเก้าจุดหกหก จุดนะคะ สองหมื่นห้าสิบจุดหกสาม จุดค่ะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ลงไปเหมือนกัน สี่จุดเก้าหก จุดนะคะ สองพันสองร้อยแปดสิบแปดจุดหนึ่งสอง จุด และ NASDAQ นะคะ ก็ปรับตัวขึ้นมาสวนทางนะคะ อยู่ที่ ห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบแปดจุดหนึ่งหนึ่ง จุดค่ะ
ค่ะ ส่วนวันนี้นะคะบรรยากาศการลงทุนในฝากฝั่งของยุโรปนั้น จะเห็นได้ว่าก็เป็นไปตามปัจจัยเรื่องราวของการเมือง แล้วก็ประเด็นความขัดแย้งของนายโดนัลด์ทรัมป์นะคะที่อาจจะไป เป็นประเด็นความขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะคะ ซึ่งก็รอจับตากันอยู่แล้วค่ะ ในขณะเดียวกันในเรื่องของการเมืองทางด้านฝรั่งเศสที่จะมีการเลือกตั้งในเดือนเมษายนนี้ ก็เป็นประเด็นที่ส่งผลต่อความเคลื่อนไหวในตลาดหุ้นในโซนยุโรปเช่นเดียวกัน นอกเหนือจากนี้ราคาน้ำมันที่ปรับตัวลดลงค่ะ กลับกลายเป็นประเด็นนะคะที่ส่งผลทำให้หุ้นที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของท่องเที่ยวและสันทนาการนั้นปรับตัวสูงขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นลุฟฮันซ่าค่ะ วันนี้ราคาหุ้นนั้นปรับตัวได้สูงขึ้นถึง สามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว และก็เป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ รับกับทางด้านของ Societe Generale นะคะที่มีการอัปเกรดตัวหุ้นด้วยเช่นเดียวกันค่ะ พร้อมกันนี้นะคะ ถ้าเราไปดูเรื่องของสินค้าโภคภัณฑ์ที่เห็นราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นมา สินแร่ต่างๆก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ส่งผลทำให้ทางด้านของ Rio Tinto ค่ะ มีการรายงานนะคะ ผลประกอบการในช่วงปีที่ผ่านมานั้นปรับตัวดีขึ้น ก็ยกประโยชน์ให้กับทางด้านของราคาสินค้า commodity ละค่ะ ที่ปรับตัวสูงขึ้น ดังนั้นดัชนีในค่ำคืนวันนี้น่าจะปิดในแดนลบแล้วนะคะ ฟุตซี่ร้อยอังกฤษนั้นปรับลดลงไป ศูนย์จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ซี เอ ซี สี่สิบ ฝรั่งเศสปรับลดลงไป ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ และ ดัค เยอรมนีนั้นปรับลดลงไป ศูนย์จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ค่ะไปดูผลิตภัณฑ์ทางการเงินกันต่อเลยนะคะ ทางด้านของ เค แทม นะคะ ล่าสุดก็ได้มีการเปิดจำหน่ายกองทุนเปิดนะคะ กรุงไทยตราสารหนี้ เอฟ ไอ เอฟ หนึ่งสามศูนย์ นะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ค่ะ อายุ หก เดือน มูลค่าโครงการ หนึ่งหมื่น ล้านบาท กองทุนจะเน้นลงทุนในตราสารหนี้ต่างประเทศนะคะ ผู้ลงทุนมีโอกาสได้รับผลตอบแทนประมาณ หนึ่งจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เป็นกองทุนที่มีนโยบายป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนทั้งจำนวนค่ะ
ค่ะ นอกเหนือจากนี้แล้วนะคะ ในสัปดาห์หน้าค่ะ จะมีงานมหกรรมการเงิน Money Expo นะคะ ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์นี้ ดังนั้นไปตรวจสอบโปรโมชั่นที่ตรงใจกันดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างค่ะ
ค่ะ
โปรโมชั่นงานมหกรรมการเงิน Money Expo พัทยา สองพันสิบเจ็ด จากธนาคารอาคารสงเคราะห์ เริ่มต้นกับสินเชื่อบ้าน รับอัตราดอกเบี้ยพิเศษ เดือนที่ หนึ่ง ถึงเดือนที่ แปด เท่ากับ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เดือนที่ เก้า ถึงเดือนที่ สิบหก อัตราดอกเบี้ย สามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เดือนที่ สิบเจ็ด ถึงเดือนที่ สามสิบหก อัตราดอกเบี้ย ห้าจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปีที่ สี่ ตลอดจนถึงอายุสัญญากู้ ลูกค้าสวัสดิการคิดอัตราดอกเบี้ยเท่ากับ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ลูกค้ารายย่อยทั่วไปคิดอัตราดอกเบี้ยเท่ากับ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี กรณีซื้ออุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกที่เกี่ยวเนื่องกับที่อยู่อาศัย คิดอัตราดอกเบี้ยเท่ากับ เอ็ม อาร์ อาร์ อัตราดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ ของธอส.ปัจจุบันเท่ากับ หกจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ บริการบ้านมือสองหรือทรัพย์ เอ็น พี เอ คุณภาพดีทำเลเด่น พบกับทรัพย์ เอ็น พี เอ หรือบ้านมือสองคุณภาพดีทำเลเด่น ในพื้นที่เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีและจังหวัดใกล้เคียง จำหน่ายพร้อมส่วนลดพิเศษจากราคาปกติ พิเศษค่ะสำหรับลูกค้าที่ซื้อบ้านมือสองของธนาคาร สามารถรับแคมเปญพิเศษได้สองทางเลือก แบบที่หนึ่ง เงินดาวน์ผ่อนได้ผ่อนชำระเงินดาวน์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาซื้อขาย ผ่อนดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน ยี่สิบสี่ เดือน แบบที่สอง เทเงินดาวน์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาซื้อขายทันที ที่เหลืออีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คิดอัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน ยี่สิบสี่ เดือนค่ะ ด้านบริการธอส.โรงเรียนการเงิน พบกับเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญด้านสินเชื่อที่อยู่อาศัย มาร่วมสร้างความรู้ความเข้าใจ สร้างวินัยทางการเงิน และเตรียมความพร้อมด้านเอกสาร และแนวทางในการปฏิบัติในการขอสินเชื่อ เพื่อให้เข้าถึงสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยของประชาชน
จะดูแลคุณให้คำปรึกษา Oh Money Expo
สามารถไปร่วมงานกันได้นะคะ นอกเหนือจากนี้ค่ะอยากจะฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยสำหรับใครที่อยากจะเพิ่มเติมข้อมูลความรู้ในเรื่องราวของการลงทุนนะคะ
ค่ะ
ในงานนั้นยังมีงานสัมมนาค่ะ โดยในวันเสาร์นะคะ จะมีงานสัมมนาชื่อหุ้นไข่ทองคำปีรากานะคะ พบกันได้ในช่วงเวลาสักประมาณบ่ายโมงจนถึงสี่โมงเย็นนะคะ พบจากวิทยากรทั้งจากทั้งบริษัทหลักทรัพย์ ซี แอล เอส เอ ประเทศไทย จากทั้งทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์นะคะ และบริษัทหลักทรัพย์ อาร์ เอช บี ประเทศไทยค่ะ ส่วนทางด้านของวันอาทิตย์นะคะ พบกันค่ะกับลุ้นหุ้น สอง พันสิบเจ็ด ด้วย FinTech กับ Maybank กิมเองนะคะ ก็ไปพูดคุยกันหัวข้อนี้ในช่วงเวลาบ่ายโมงจนถึงสองโมงครึ่งส่วนบ่ายสามโมงนะคะจนถึงสี่โมงครึ่งค่ะ ไปจับทิศเทคนิคทำกำไรทองคำนะคะ จากทางด้านของ วาย แอล จี Bullion and Future ค่ะ
ค่ะส่วนทางด้านของบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนนะคะก็ต้องการที่จะให้ผลตอบแทนในการลงทุนช่วงนี้ดีขึ้นนะคะเรื่องของการลงทุนในประกันก็น่าสนใจนะคะล่าสุดก็มีผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตควบคู่กับการลงทุนรูปแบบใหม่เมืองไทย
อืม ค่ะ
ยู แอล หนึ่ง สินทรัพย์ สินเพิ่มทรัพย์นะและสินทวีคูณในโครงการ Beyond Saving นะคะซึ่งเป็นการทำประกันชีวิตแบบชำระเบี้ยครั้งเดียวเป็น Single Premium นะคะแต่ให้ความคุ้มครองชีวิตสูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยประกันชีวิตตลอด สิบ ปีของสัญญากรมธรรม์ค่ะ
ค่ะ นอกเหนือจากนี้แล้วนะคะ ทิ้งท้ายของภาพรายการในวันนี้ค่ะ เป็นภาพนะคะของกิจกรรมในช่วงของเอ่อหลังจากที่ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
นั่นก็คือทางด้านของนายบารักโอบามานั่นเองค่ะ
ค่ะ
ดูซิว่ากิจกรรมยามว่างหลังจากที่ลงจากตำแหน่งแล้วทำอะไรกันบ้าง
อ่าเดี๋ยวไปดูภาพกันนะคะ
อ่า ค่ะ
ส่วนคืนนี้หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับ Money Delivery ค่ะ พรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่เวลาเดิม
ค่ะ
คืนนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ